5 เหตุผลที่ Deepal S05 REEV น่าซื้อมาก ๆ ใน Motor Show ครั้งนี้ สวัสดีครับ ผมกรณ์จากช่อง My Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงรถ REEV เจ้าแรกที่เข้ามาในไทยนะครับ นั่นก็คือ Deepal S05 นะครับ ซึ่งเจ้า Deepal S05 เนี่ยก็ต้องบอกกันตรงๆครับว่าเป็น BSUV ที่กระแสแรงมากๆนะครับ แล้วก็มีคนพูดถึงบวกกับเข้าไปดูในบูธของทาง Deepal เนี่ยเยอะมากครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงเหตุผล 5 ข้อที่ Deepal S05 REEV น่าซื้อมากๆครับ เริ่มที่ข้อ 1 กันเลยครับ ข้อที่ 1 นะครับ แม้ว่า Deepal S05 REEV เนี่ยนะครับ จะเป็นรถที่ต้องปั่นไฟแล้วขับไปนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้แบตเตอรี่มาสูงถึง 27 กิโลวัตต์นะครับ และแบตเตอรี่ตัวนี้สามารถรับกำลังไฟได้สูงถึง 55 กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปชาร์จที่ปั๊มเนี่ย มันอาจจะใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงก็สามารถขับต่อไปได้แล้วนะครับ นี่คือเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถ e-power บางรุ่นเนี่ยนะครับ ให้แบตมายังไม่ถึง 2 กิโลวัตต์เลย เพราะฉะนั้นราคาอยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าบาท 900,000 กว่าบาท ให้แบตมาถึง 27 กิโลวัตต์เนี่ยก็ถือว่าให้เยอะพอสมควรนะครับ นี่คือเหตุผลข้อที่ 1 ครับ เหตุผลข้อที่ 2 ครับ ด้วยความที่ให้แบตมามากถึง 27 กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะขับรถ S05 คันนี้แบบรถ EV ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเราสามารถชาร์จแบตที่บ้านนะครับ เพราะว่าแบตมัน 27 กิโลวัตต์อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ถ้าเราขับรถนะวันหนึ่งไม่เกิน 150 กิโลเมตรนะครับ เราแทบที่จะไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับ เพราะว่ากันตรงๆเลยเนี่ยแบต 27 กิโลวัตต์เนี่ยมันสามารถขับได้ 150 กิโลเมตรแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้แม้ว่ามันจะเติมน้ำมันแล้วก็ขับได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้รถไม่เยอะนะครับ ใช้วันละประมาณ 70 กิโลเมตรต่อวัน 50 กิโลเมตรต่อวัน หรือ 100 กิโลเมตรต่อวันเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเติมน้ำมันเลยนะครับ แล้วก็ค่าพลังงานเนี่ยมันก็จะประหยัดเหมือนกับรถ EV ทุกอย่างเลยครับ เพราะว่าเราสามารถชาร์จไฟที่บ้านได้ ข้อที่ 3 ครับ ถ้าเกิดว่าเราขับรถไปเที่ยวไกลๆเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่สะดวกมากๆครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปรอชาร์จแบตที่ปั๊มก็ได้ครับ แค่เติมน้ำมัน 5 นาทีก็สามารถขับรถต่อไปได้เลยนะครับ เจ้า Deepal S05 REEV เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นมากๆนะครับ ใช้ในเมืองก็ได้ชาร์จไฟที่บ้านก็ได้ สามารถขับออกไปต่างจังหวัดเติมน้ำมันแป๊บเดียวแล้วสามารถขับออกไปเลยก็ได้นะครับ นี่คือข้อดีข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 4 ครับ สาเหตุที่น่าซื้อก็คือว่าอัตราการบริโภคพลังงานของรถ REEV เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจพอสมควรครับ ถ้าเกิดว่ารถคันนี้เนี่ยนะเราขับประมาณ 90 กิโลเมตรถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วมันมีอัตราการบริโภคพลังงานอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร แล้วก็เรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วก็ประหยัดเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยผมพยายามหาข้อมูลนะครับว่า เครื่องปั่นไฟเนี่ยมันกินพลังงานกี่ลิตรนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเอามาขับใช้งานจริงเนี่ยมันจะใช้งานได้ประมาณกี่กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะครับซึ่งตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลเนาะถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อยากจะมา test ให้ทุกคนได้เห็นกันไปเลยครับว่า REEV ตัวนี้มันสามารถที่จะขับได้กี่กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรนะครับเหตุผลข้อที่ 5 ครับรถ REV เนี่ยมันไม่ได้สิ้นเปลืองพลังงานโดยเปล่าประโยชน์นะครับถ้าเกิดว่าเราชะลอรถเราเบรกรถรถลงเนินรถลงดอยเนี่ยนะครับมอเตอร์มันจะทำหน้าที่ regen พลังงานเข้าสู่แบตเตอรี่ที่ให้มา 27 กิโลวัตต์นั้นนะครับมันจึงเลยทำให้รถ REEV เนี่ยนะครับทำงานได้ใกล้เคียงกับรถ EV มากที่สุดนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องแบกแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เพื่อให้รถมีอัตราการกินพลังงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็คือเหตุผล 5 ข้อนะครับที่ผมมองว่ารถ REEV ที่ชื่อว่า Deepal S05 น่าซื้อมากๆใน Motor Show ครั้งนี้ และทุกท่านเลยครับคิดอย่างไรบ้างกับรถคันนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและเหมือนเช่นเคยครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนสามารถคอมเมนต์แย้งได้เลยนะครับไม่ว่ากันและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ